น้องจิ๊บน้องการหมดสิทธิ์นะ เอาละ ค่ะเรามาเสี่ยงทายกันนะคะ น้องปอนขามุมไหนเล็งไว้นะน้องปอนดูดีๆนะลูกอันนี้น้องปอนดูดีๆนะ ไปทางไหนใครจะล็อบบี้ชูมือเลย เอามือลง ใครอยากได้เป็นพิเศษยกมือขึ้นโอ้โหยกหลายคนซะด้วยตัดสินใจไม่ถูกนะคะเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะโยนพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจะให้นับหนึ่งเดี๋ยวซ้อมก่อน โอ้คนนั่นล็อบบี้ใหญ่เลย หันหลังเลยน้องปอนนะคะ สาวๆพนมมืออธิษฐานไว้นะคะพนมมืออธิษฐานไว้นะคะ เอาละบรรเลงเพลงเลยค่ะโอกาสนี้ เป็นวิธีของชาวตะวันตกนะคะเราจะเจ้าสาวจะโยนดอกไม้เสี่ยงทายค่ะเอานับหนึ่ง นับสองแล้วก็นับสาม เขาซ้อมนับนะเดี๋ยวว่าจะลงตรงไหนนะคะ น้องปอนเอาจริงแล้วนะ หนึ่ง สองและสาม มีคนคว้าได้แล้วค่ะท่านผู้มีเกียรติขานะคะสุภาพสตรีแสนสวยสวมชุดสีชมพูเชิญสุภาพสตรีผู้โชคดีบนเวทีค่ะนะคะมาเลย ขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ ด้วยความดีใจหาบันไดไม่ถูกค่ะ ทางด้านโน้นเลยค่ะนะคะเอาละค่ะ จะได้ดูกันว่า ผู้ที่โชคดีนะคะได้รับช่อดอกไม้มีความเชื่อ